เราชอบเลขอะไร
เลข เก้า
เนี่ยถ้าพี่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเชื่อไหม มันขึ้นมาทั้งหมด สี่ใบเลขเก้าทั้งหมดเลย
เฮ้ย
อ่ะดูนะ
ทำไมอ่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆฮะ
มีล้อใช่ไหม
เออเข้าไปดูใกล้ๆอันนี้โพแดงนะฮะอ่าโพดำนะข้าวหลามตัดแล้วก็ดอกจิกนะ เอาดอกจิกใส่ไว้ข้างๆนี่ข้างใต้แล้วอีกใบหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้อ่า อีกใบหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้นี่ สี่ใบนะอ่านี่สี่ใบปุ๊บ แบบนี้ข้างล่างก็เป็นเก้านะอ่า ใบแรก อย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน แผ่มือมา
ฮะ เฮ้ยมือกระดับ
นี่ นี่ เข้ามาอย่างงี้ชึบวุบ ขึ้นมาอยู่ข้างบน
เฮ้ย มองไม่ทันเลย
ขึ้นมาดูดูดีๆนะมองไม่ทันใช่ไหมช้าๆนะ
ตั้งแต่ตรงแรก
ชึบ วุบ ขึ้นมาอีกแล้ว อ่าเนี่ยเหลือเหลือใบสุดท้ายเอาอีกมือหนึ่งมาเอาใส่ใส่ไว้อย่างนี้ อ่าใบสุดท้ายนะ ตัดตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้อ่าใบสุดท้ายดูนะ เข้ามาแบบนี้
เฮ้ยไม่ทัน
มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน แต่ไม่ใช่ข้างบนนี้เพราะว่าข้างบนน่ะมันอยู่ที่มือน้อง
ระเบิดได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย โอ้ยขนาดดูใกล้ๆดูไม่ทันเลยอ่ะ
แปลกไหมลองเช็คดูมีเก้าเยอะหรือเปล่า ไม่มีนะมีแค่นั้นนะ ทั้งทั้งชุดก็มีเก้าแค่สี่ใบนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ